อะไรอ่ะ
ได้ข่าวว่าปากิมได้
แนะนำตัวก่อนเลยค่ะน้องปากิมขา
เออ
ข่าวไม่สบาย
ใช่ครับก็หลังจากกลับมาจากงานที่นครสวรรค์
อืม
ค่ะ
เราโดนฝนเหรอ
ใช่ไม่โดนฝนนิดเดียวแต่กลับมาก็สระผมนะแล้วพอเช้ามาก็เป็นเลยแล้วก็จนวันนี้ก็ยังไม่หาย
เริ่มป่วย แล้วพักผ่อนน้อยด้วยหรือเปล่า
ไปหาหมอมาหมอบอกว่าด้วยตัวน้องเองอ่ะเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนาะ
อืม
อืม
แล้วก็คออักเสบ
นอนน้อย
ใช่แล้วก็เหมือนภูมิมันเลยตกแล้วเลยก็เป็นหนักเลย
อืม
แต่ตอนนี้คือกินยาแล้ว
กินยาแล้วแต่
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ว่า
ไหมคะ
ไหมคะ
<laughs> ใช่
อ่า
ไม่
อ่ะแล้วเวลาไม่สบายแล้วขึ้นเวทีลิเกทำยังไงบ้าง
ก็ต้องเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้แหละครับ
อ่ะแล้วเสียงพอเจ็บคอแล้วเสียงเวลาร้องอ้อนแม่ยกล่ะ
อ่า
เจ็บคอผมมันแค่กลืนน้ำลายแล้วเจ็บอะแต่ว่าเสียงไม่ได้แห้งอะไร
อืม
อ๋อ
ก็คือเต็มที่บน
ต้องการพกน้ำจิบ
ใช่ครับ
เวที
หรือเปล่าเลยเวลาอ้อนแม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พูดถึงนิดนึงก็คือก่อนหน้านี้เราได้สัมภาษณ์กันไปกระแสตอบรับดีมากทุกคนแบบชื่นชมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็โอเคดีใจมาก รู้สึกว่าจุดที่พีคที่สุดสำหรับการสัมภาษณ์ก็คือขึ้นทางด่วนแล้วพนักงานเก็บทางด่วนทัก
เหรอ
เอาเหรอ
อุ้ย
ผม
อุ้ยทักว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าไงอ่ะ
คือผมอยู่รังสิตผมจะขึ้นอีตรง
มอเตอร์เวย์ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
ใช่มอเตอร์เวย์ตรงนั้นแหละ
อ่า
เออนะเออนั่นแหละ
ผมไม่จำชื่อไม่ได้
แล้วเขาบอกว่า
ถามว่าน้องปะกิมไปงานเหรอ
เ
อุ้ย
เออแล้ว
เออ
ออ
รู้สึกยังไงแล้วรู้สึกยังไง
แบบอ๋อจำได้ดีใจมากมากมากที่สุดเลยอ่ะ
คือถามเขาแล้วถามเขาไหมว่ารู้จักเราจากตรงไหน
ก็บอกว่ารู้จักเหรอครับเขาบอกจำได้จำได้
อ๋อ
ก็ขอบคุณครับ
อ่า
จริงๆเหมือนพอเราได้สัมภาษณ์เหมือนเราได้เช็คเรตติ้งจากแฟนคลับที่เขามาคอมเมนต์ใต้โพสต์เราก็เข้าไปอ่านทั้งหมดเลย
ก็เข้าไปอ่านหมดเลยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนแต่อีกอย่างก็ต้องขอบคุณพวกพี่ที่เอาไปลง
อืม
เอ
ด้วย
อืมเป็นไงบ้างพอได้เห็นคอมเมนต์หรือได้อ่านคอมเมนต์แล้วมันรู้สึก
อ
ก็รู้สึกว่า
หัวใจพองฟูไหม
กระแสตอบรับก็โอเคแต่ว่าด้วยจุดๆนี้เราก็ยังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆแหละครับ
ค่ะ
อืม
พูดถึงบทของเราดีกว่าหลายคนชื่นชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยเวลาขึ้นหน้าเวทีแม่ยกแบบ รักมากอะไรเงี้ย
ครับก็จริงๆบทน้องยังไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าในทุกๆเรื่องอ่ะเราจะมีบทร้องก่อนเนาะ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็จะชอบที่เสียงเราบ้างอะไรบ้าง
อืม
แล้วผมชอบอัดคลิปร้องเพลงลงต่อๆครับ
อื
เขาก็ชอบ
ม
เราฝึกฝนอยู่ตลอดเท่าที่รู้มา
คือหรอกถ้าพูดก็คือตั้งแต่เด็กอ่ะเราร้องไปเรื่อย
เราอยู่ศรรามน้ำเพชรกี่ปีแล้ว
ประมาณ9ได้แล้วครับแล้วก็หยุดไม่น้องหยุดไปเรียนช่วงมัธยมเพราะว่าตอนนั้นก็จริงจังโปรเทคการเรียนมาก
โอ้
อ๋อ
แล้วพอจบม.6
อืม
เนาะก็เลยมากลับมาครับ
เริ่มกลับมาลิเก แล้วตอนนี้คือต้องเรียนด้วยแล้วก็ต้องทำงานลิเกด้วย
ใช่ครับ
อย่างนี้วันไหนที่มีเรียนเช้าทำไมคะ
เรียนเช้าเพราะว่านอนน้อยไง
อ๋อ
อืม เราแบ่งเวลายังไงเพราะว่าลิเกไม่ได้เล่นแค่ที่เดียว
อืม
มีไปต่างจังหวัดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เวลาเราไปงานเนาะก็เลิกเรียนเย็นแค่ไหนก็ขับไปเพราะว่ามีรถแล้วอ่ะ
แล้วน้องขับรถเอง
ใช่ครับ
อืม
แล้วพอขับกลับมาก็มีง่วงบ้างแวะปั๊มอะไรปกติแต่พอถึงห้องอ่ะก็ต้องเคลียร์งานที่มอให้เสร็จ
โอ้โห
เสร็จกี่โมงก็อาบน้ำ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็ช่วงพีคๆกับปีสองนะครับ
อืม
อืม
เรียนเช้าทุกวันเลยก็
ตอนนี้ปีอะไรนะปีสอง
ขึ้นปีสามแล้วครับ
ขึ้นปีสามแล้วใกล้แล
ออกขึ้นปีสาม
อัน้นี้เราเรียนอะไร
ว
วิศวะไฟฟ้าครับ
โอ้โห
อ๋อ
ก็ไม่ธรรมดา
คือต้องสู้กับมันยังไง คือคิด drop บ้างไหม
ไม่เลยเพราะด้วยที่เพื่อนดีด้วยนะครับ
อืม
ก็ช่วยกันเรียนไป กันบ้านก็แชร์กันบ้างทำด้วยกันบ้างอะไรบ้าง
แปลว่าก็ต้องเอาดีทั้งสองด้านทั้งสมมติ
เพื่อนเพื่อน
ใช่เรา
ถ้าวันหนึ่งเรียนจบด้านวิศวะอะไรเงี้ย
ใช่ก็คิดว่าถ้าเรียนจบแล้วก็ยังจะเล่นลิเกอยู่เนี่ย
อืมเป็นลิเกวิศวะไฟฟ้า
แล้ว แต่ถ้าเกิดเรียนจบก็น่าจะได้รับบทที่เข้มมากขึ้นแล้วเนอะเพราะว่าเราจะมีเวลามากขึ้น
ก็คาดว่าจะเป็นแบบนั้น
อ่าเพื่อนเพื่อน
<laughs> แต่เราก็ยังฝึกฝนอยู่ตลอด
ใช่ครับ
ตอนแรกวันนี้จะให้ร้องโชว์แต่ว่าเห็นเสียงนี้สงสาร
ก็ร้องได้
ต้องไปตามในต่อตอเนาะ
เออ
ได้ไปตามในตอก็ได้
เพื่อนเพื่อนอืม
จริงๆพอร้องเพลงบ่อยๆนะ
ใช่ครับ
อยากทำเพลงไหมอะไรเงี้ย
ก่อนร้องก่อนนี่มันคือร้องยังไงเหรอ
ก็ร้องลิเกมันแล้วแต่สำเนียงคนนะเนาะ
อืม
อย่างคนนี้ร้องอีกอย่างหนึ่งคนนี้ก็ร้องมันแต่ว่าให้มันอยู่มันคือกลอนเดียวกันนะครับ ลิเกเหมือนกันแต่ว่าสำเนียงคนคำนี้อาจจะสูงบางคนคำนี้เขาขึ้นสูงไปบางคนลงต่ำมันแล้วแต่คน
อืมเพื่อนเพื่อนวิศวะไฟฟ้าว่าไงบ้างกับการบทบาทการเล่นลิเกของเราเนี่ยค่ะ
ก็ตอนแรกเพื่อนไม่เชื่อเพราะว่ามันขัดอะ
อืม อ่า
เออ
เราเข้าไปน่าจะเป็นนิเทศอะไรพวกนั้นเราแบบว่าไม่ใช่อะอะไรอย่างงี้
เออ
อืม
ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปงานแล้วเปิดรูปให้ดู
อืม
แล้วมันก็ไปหาใน TikTok หรือว่าหาในเพจนะครับแล้วก็ไปให้อาจารย์ดู
โอ้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่า
ตอนนี้อาจารย์ก็รู้แล้วว่าเรา เป็นลิเกสารน้ำเพชร
ใช่ ใช่ครับ
แล้วจะเป็นแม่ยกอีกทีนะ
แล้วเพื่อนเพื่อน
มีเพื่อนเป็นแม่ยกบ้างไหม
เพื่อนกับอาจารย์ว่าไงบ้าง
อาจารย์ก็ติดตามนะครับ
อ๋
เอ
ก็ติดตาม
อ
อ
วันดีคืนดีก็มาโผล่ในไลฟ์ผมบ้าง
อืม
ตอนนี้เรา
ครับ
มาตามเหรอคะอาจารย์มาตามหรือไงอ๋อมาแซว
มาแซวมาแซว
เรามีชื่อด้อมมีแม่ยกอะไรของเรา
ชื่อด้อมก็มีอยู่ครับชื่อบ้านคนเลี้ยงปลา
อ่า
เออขอที่มาหน่อย
คนเลี้ยงปลาก็ปลากิมเลี้ยง
อ๋
อืม
ปลากิม
อ๋อเลี้ยงปลากิม
อ
<laughs> คนอาจจะงงคนเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาอะไรเลี้ยงปลากิมครับ
อืม
มากินไหมล่ะครับใช่ไหม
ใช่
แล้วในด้อมล่ะส่วนใหญ่เขาทำอะไรกันบ้างคะ
อ่ะ
ก็จะคุยเรื่องให้กำลังใจวันนี้ไปเรียนเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมเองอะไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปอยู่แล้ว
อืม
ปกติในไลน์เนาะก็จะมีแต่งานอย่างเดียวเลย
อืม
ใช่ครับ
อืม
กลุ่มเรียนกลุ่มเรียนอะไรพวกเนี้ยจะปักหมุด
คนในด้อมบอกฝากบอกว่าให้เข้าไปคุยบ้าง
<laughs> เราก็เข้าไปเวลาเลิกเรียนก็ไปงานแล้วนะอะไรอย่างงี้ว่างๆครับ
อ่า เรามีคู่ซีด้วยนี่ปลากิมซีอะค่ะ
ซีกับนนทวัฒน์
อ๋อซีกับนนท์
นั่งข้างน้องตลอด
อ่า
ครับผม
อ๋อเอาฝากติด
เมื่อกี้ฝาก เพจฝากต่อเราหน่อยค่ะ
เออ
ครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ยังติดตามและก็อยากเข้ามาเป็นกำลังใจก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยแล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ปากิมมเนกลาภนะครับใน TikTok แล้วก็บ้านฟ้าปากิมธนวัฒน์แฟนเพจครับ
ขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณ
โอเคขอบคุ
ะ
ครับ
ณค่ะ